ทุกคนครับ คลิปเนี้ยมีผีแหละ เป็นผีตอนอยู่เวรวอร์ดนะเราไม่ได้เจอคนเดียวด้วย และตัวพี่หมอเองเนี่ยก็ไม่ได้มี sense แบบเห็นจังๆ เป็นตัวเป็นตนนะ แต่คนรอบตัวชอบเห็นบ่อยมากเลย ตอนนั้นเป็น extern นะครับอยู่วอร์ดเด็กสวนดอก อยู่เวรพร้อมๆกับน้องปีสี่ปีห้าคุมน้องเคลียร์งานวอร์ดนะครับหลังจากที่ราวรอบดึกเสร็จ ทุกคนวอร์ดเด็กมชอะราววันละหกรอบนะ แต่อันนี้มันสิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังราวหกรอบอยู่หรือเปล่า อ่ะก็มีราวรอบดึกด้วย เสร็จก็เคลียร์งานวอร์ดต่อ วอร์ดเด็กนี่ว่ากว้างใหญ่มากนะ เริ่มตั้งแต่บุญสมมาตินนะเชื่อมไปตึกสุจินโน ทั้งฟลอร์นั้นเด็กหมดเลยครับ แล้วมันก็จะมีโซนที่เด็กแบบพังภาพอะแบบป่วยหนักหน่อยนอนซมอย่าแล้วก็จะมีโซนที่เด็กดีก็คือเด็กไม่ยมครับ เล่นกันเอะอะโวยวายไม่ยอมหลับยอมนอน นอกจากนั้นยังมีคนไข้ประเภทที่เราเรียกว่าแขกบ้านแขกเมืองครับ ก็คือมาบ่อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลิวคีเมียทาลัสซีเมีย พวกนี้นะต้องมา admit เรื่อยๆ ให้เลือดบ้างให้คีโมบ้าง พวกนี้บางคนมาให้เลือดเฉยๆก็ chill วิ่งเล่นได้ แล้วจะมีน้องคนหนึ่งครับ แก่นแก้วมาก แกล้งหมอ แกล้งพยาบาล แกล้งเด็กทุกเตียงเลย เวลาราวไปราวด้วยด้วยซ้ำช่วยส่งชาร์จก็มี มันก็น่ารักของมันนะครับ ปรากฏคืนนี้มาแปลกว่ะอยู่เวรไม่เจอน้อง ก็ไม่อะไรครับ ค่อยๆเคลียร์วอร์ดไปเรื่อยๆจากบุญสมมาตินแล้วก็ข้ามมาสุจินโน สุจินโนเนี่ยเป็นฝั่ง chill แต่พอข้ามมาปุ๊บได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ว่ะอ่ะก็เดินไปดู วอร์ดสามัญเนี่ยมันจะเป็นห้องใหญ่ๆๆหลายๆห้องนะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีหลายๆเตียง เดินเข้าไปลึกสุดเลยจะมืดๆหน่อย ปรากฏเป็นอีน้องแก่นแก้วครับร้องไห้อยู่มีพี่พยาบาลอยู่ด้วย ประเด็นคือพี่พยาบาลจะพาเข้านอน แต่นางไม่ยอมไปนอน เอาแต่ร้องไห้ครับ พี่หมอก็ลงไปนั่งคุกเข่าถามเป็นอะไรอย่างลูกอย่างบ่นอน นางไม่ตอบครับ หันมามองแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ชี้ไปที่เตียง เตียงนางอยู่ตรงมุมสุดมืดๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็เลยบอกบ่หันมีอย่างเลยปะเดี๋ยวพี่หมอพาไปนอนแล้วก็ส่งนิ้วก้อยไปให้นาง ปกตินางจะจับนิ้วก้อยเราแล้วก็เดินไปด้วย คราวนี้ไม่จับว่ะ พี่หมอก็เลยจับมือแล้วก็พาจูงไปครับ โอ้โหแหกปากหนักเลยอ่ะ แล้วก็พยายามดึงสู้ไม่ยอมเข้าไปที่เตียง มามึงตอนที่น้องปีสี่แอบมากระซิบครับ พี่กลางพี่กลางดูเด็กคนอื่นดิ ทุกคนครับเด็กคนอื่นน่ะ นั่งอยู่บนเตียงตัวเอง แล้วก็จ้องไปที่เตียงเนี่ย ทุกคนเลย เท่านั้นแหละครับขนลุกเลยอ่ะอีน้องปีสี่ก็ใจเด็ดมาก ถามน้องแก่นแก้วครับว่ามีคนอยู่ที่เตียงเหรอแต่พี่หมอพี่หมอไม่ถามนะอีน้องก็ร้องไห้แล้วก็พยักหน้า แล้วจู่ๆอีน้องฝั่งตรงข้ามมาก็ชี้ไปที่เตียงแล้วก็บอกว่า แย่งเตียง แย่งเตียงอืม อีน้องบอกเลยว่าเป็น hard time มากเลยครับ แล้วไอ้นี่เสือกเป็นพี่ใหญ่สุด ก็แบบต้องเล่นเข้มแข็งอะออเดอร์เสียงเข้มเลยครับเอ่อพี่พยาบาลครับ ช่วยไล่ผีหน่อยครับ อืมนี่ดอก ออเดอร์ออกไปแล้ว พี่พยาบาลมองหน้าเลย พี่พยาบาลก็ไปไล่จริงครับแบบพนมมือแล้วก็พูดเลยว่าถ้ามาแย่งเตียงน้องจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกพี่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ วันนี้ออกไปได้แล้วอย่ามาแย่งที่นอนคนไข้เท่านั้นแหละครับ อีน้องแก่นแก้วเงียบเลย หยุดร้องไห้โดนขึ้นเตียงเฉยเลย ปีสี่ปีห้าปีหกมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับเอิมงานวันนี้ผ่านไปก่อนละกันเนาะค่อยมาเคลียร์พรุ่งนี้แล้วกันนะขนลุกมากเลยอะเด็กมันไม่โกหกด้วยเนาะใครเคยเจอแบบนี้มั่งไหมครับ แบบเด็กเห็นไม่ยอมเข้าห้องอะ